ป้าพ่อแหลมเพื่อแจ้งโตคือจ่าแถวะ
จ้าสิ
จ่าตำรวจจ่าทหารดิ อืมจ่าฝูงจ่าฝูง
จาก แต่ว่าอีพอเราแต่งตัวเท่ดีนะมื้อนี้
เจ๊ ได้เสียแค่
เสื้อตัวนี้เสื้อบ่เบอร์ นี่ไอไปไอไปรูปๆผมขับบ่กล้าซื้อเนี่ยตัวหนึ่งพันสองบ่พอ
พันห้า
ไม่วันนั้นอยู่ที่ตลาดอยู่ที่
ส่งได้สิ
ซื้อมาจะใส่ซื้อมาจะแต่แต่แต่บางบอป่ะ บางบอพันสอง โอเคแล้วเราก็ติดตามให้ เดี๋ยวให้ลูกชายนะครับลูกชายไหมไทย เอาของมันเสียงคือพอนะลูกเด้อ
จะหน้า เอาเอาเสียงเอาทาน้ำบ่พอเอาทาน้ำบ่ เอาทาน้ำ
เอาทาพอไหมพอไหม นี่พักนี่ละพี่ของเขาตัวแท้
จะนำมน บ้องบานจูบเนียงโอมนองจะเดินแค่กันลอง บ้องบานจุงเตสไรเฝ้า ตึกพเนโส กา นับปึงอีนา เรา บ้องจำเมื่อเรา มันโซราโดเกียรติสัญญา คืน หนึ่ง ม่วงบานตระการย้อยกิ่ง คิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตะคุณงาม คำรักรักพี่ไม่มีใครจากความจำฉะไหนยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกหักกัน ยกเตยยกยวน บ้องกวนลือแกลบเราสไล ขนมตรีเรียงไร บ้องแสนอะไร
โอ้ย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 
ยมเอ้ยยมมันสงับสองสา
เอาอย่างนี้ถ้าจะหอมมาหอมพ่อแหลมแทนมา
คอยกระจุงลองดึงนอนอา
แม่แม่
เรียจันทราเรียชาย
แม่ มาหอมพ่อแหลมแทนมาหอมพ่อแหลมแทน อันนี้ส่งตัวแทนมา
เดือน ดับ
หอมหอมหอม
ลับลงพี่คงคอยเกอ คอยหาเพียงเธอ
จูบจูบปากพ่อจูบปากพ่อจูบปากพ่อ
อยากเจอมนเธอดวงใจ
จูบปากพ่อ
จะได้ก็ช่าง
ปากพ่อจูบปากพ่อ
ไม่ช่างแม่สิ่งเดไกล ที่รักรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ
ป้า เอาพอลุกเลยละ
เป็นยังไงเนี่ยพ่อ
ขาอ่อนแล้ว
โอ้ยพี่ รุ่นนี้จะว่าดูดปากหมากระจายกันสิ
มีความรู้สึกว่าขาอ่อนแล้วบัดนี้ โดนโดนพ่อ
จะถือตะกินเรา เมาเรา
ยกเอ่ยยกอยู่ กองสวดมือแผ่เฝ้าสไล ตนมกับปีเรียงไร บองแสนอะไร เสน่หา ยกเอ่ยยกมันสงัดต้องสา คอยพยงทำมือนอนอา อย่าจันทราเสียใจ เพลงสาเพลงสา เดือนดับ ลับลงเพียงคงคอยเกอ คอยหาเพียงเธออยากเจอล้นเออดวงใจ จะไรก็ช่าง ไม่ช่างแม้สิ่งเด่นไกล ที่รักรักเธอกว่าใคร ต้องตายหากไม่มีเธอ
เอาส่งส่งต่อส่งต่อสมมติว่า
ส่งต่อ
เห็นที่ไหนส่งต่อ
ฮะ
โอ้ส่งต่อ
เออ
ขาดหัวสิขาด
อ่ะรัวมายันมารัวมารัวมา
ผมไม่ถนัด
พ่อพ่อพ่อ หัวขี่กระเดียนซักตาย ขี่กระเดียนทีละ
เอาลูกลูกศิษย์ลูกศิษย์ผู้ไหนสนะ
ลูกศิษย์เจ้าว่า
อันนี้มันแกะมาจาก
แกไม่แกมาจากไหน
ผู้บังเกิดเกล้าของเขา
เกิดเก้า
แมน
ใครเหลือคือผู้
ไม่อันนี้มันมาจากสายเลือดเลย
ใครคือผู้บังเกิดเกล้าของเขา
ไหมไทยอุไรพรหรือ ไหมไทยใจตะวัน
เออ
ไม่ใช่หัวใจใจไหลสิ
ไหมไทยหัวใจศิลป์
โอ้ยหัวใจศิลป์แล้ว
สามสี่
เออ
เออเดี๋ยวนี้เป็นหัวใจศิลป์
ถ้าเต้นเดี๋ยวไม่ธรรมดาเนี่ยมาจากสายเลือด เอาพ่อเป็นธรรมดาเนี่ยไหมไทยหัวใจศิลป์พ่อก็เนี่ยเป็นลูกศิษย์พ่อแหลมอีกเทื่อนึงเออ
เออ
เออ
อันนี้เป็นหลานศิษย์นะ
เออเป็นหลาน
เออ
ไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์เขาเป็นไดมอนด์
เอาไดมอนด์ก่อน อันผู้ใดเห็นกุญแจเสียมาเอาเด้อไปน้องเด้อเด้อกุญแจมอเตอร์ไซค์นะครับมีรูปตุ๊กตาผู้ชายนี่กุญแจเออ
อันเพราะว่าลูกไหมไทยสิบ่ได้น้องเงินนี่
บ่แล้ว
พ่อแล้วเนาะ
อายุรอบมาเขาก็มีลูกผู้ใดเขาก็มาลูกไผลูกบ้านเขา
มามาเออนี่ว่าเป็นเออนี่
ลูกไผไอ้ลูกไผลูกไผวะ
เออนี่ว่าเป็นลูกธรรมดา
ลูกหยัง
มีลูกอัณฑะสองลูก
มันก็มีสุคนนั่นแหละ
อันนี้ลูกหมาลูกคน
ล่อจับหำหน่อยๆดีดีได้เลยนี่
มาพี่
มันกับพ่ออยู่นั่นแหละ
ลงไปบน
เออ
อาศัยมันหนีจากโลกนี้แล้วอีอีเลย
อยู่ไหนยังได้ดี
อันบ่มีเด็กน้อยสู้นี่หนีจากโลกแล้ว
เล็กหน่อย
นี่
เนี่ย
นี่ พอกันกันนั่นละ ฝากไว้ครับนี่คือลูกไม้
เออ ขึ้นลูกไม้
ครับผมมาฝากไว้กับพี่กับน้องกับซอยเชียร์ซอยสนับสนุนในความหักความเมตตาอย่าสิหักคือยายเบอร์หักเนี้ย อัน
เสียเขาสักมาใหม่ๆไปเบอร์
ออกมันแต่งในนาเอาต่อเพลงเลยลูกเอาเพลงอะไรต่อเลย เฮ้ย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 มันได้ใส่กันได้ไหมฮะ
นะ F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  C F C ไดมอนด์
อย่าเด้ออ ย่าหากิน
F C ไดมอนด์
อย่าหากินน้ำเล็กน้อยเด้อ
กลับมาทำไมครับอาจารย์
เอฟ ซี เด็กน้อย
แต่ละเขาได้ไปใส่มือนี่หากินน้ำเล็กน้อย
กลับมาทำไม กลับมาทำไมนี่ติ ฉันลืมเธอไปหมดแล้วนี่บ่
มาทำไมให้อายบ้านนา
นี่
ครับ
เอามาทำไมสัน มาทำไมไอ้บ้านนาวหนูวะ
แมน ประมาณนั้น เย้ จากคนพาเนี่ย จากคนพาเนี่ย
มาทำไมไม่อายบ้านนาเราเดินห้องไม่ต้องกลับเดินเดินมา ควรจะไปไม่ลา ดีนาไปกับหนุ่มเมืองหลวงคนข้างหลังนั่งตามตาดวงมาเจ็บในสวงว่าพบพวงหรือเปล่าเที่ยวข้างไอ้คงจะเดือนเก้า
มันมันอย่างพอมัน
เก้าฟังทางหน้าต้องไว้ คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าที่เดินมาเศร้าอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคนหายกี่วันผ่านมาสั้นๆเส้นนี้ก็ไหลเอาไว้ทำเป็นเศร้าแค่เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนรักเลยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า